ผ้าเก็บไปนานๆได้ครับสีจะเสื่อมลง
แล้วก็เลี้ยวขวาเดินสาย
อันนี้เราก็เลี้ยวสีเต็มสีใช่ที่ปลอดภัย
สายทะลุ
ปรับพื้นใหม่เป็นเป็นพื้นหน้ากว้างครับอันนี้เป็นไหมที่ฟอกสีเฉยๆแล้วก็จบด้วยไหมสปันเอาไหมไปปั่นเส้นนะครับ
ไหมสปัน
ครับผมเอาเส้นเอาเส้นไหมแล้วก็ไปยีไหมโดยโดยเครื่องโรงงานของสปันซิลแล้วก็ปั่นเป็นเส้นออกมาลักษณะก็จะคล้ายฝ้าย
อืม
แต่จริงๆเป็นไหม
อืม
นะครับแล้วก็วิธีสปันนี้ก็จะทั้งย้อมสีได้แล้วก็ใส่ผงสีเข้าไปในในเส้นไหมได้ครับ
สีอะไรจ๊ะ
อันนี้อันนี้เป็นสีเคมีครับแต่ของสปันเนี่ยจะมีสี
อ๋อ
ไม่เฉพาะเฉพาะในสปันครับแต่แต่ตัวตัวพื้นไหมเนี่ยเป็นไหมไหมไทยฟอกกาวเฉย
อ๋อ
ที่ไม่ที่ไม่ยอม
ๆไม่ได้ย้อมสีครับแล้วก็
เกือบแล้วเกือบแล้ว
จบแล้วงั้นงั้นส่งเอาแค่ครึ่งผืนมาเลย
เราไม่ชอบสีสีเคมีนะจ๊ะเธอ